แล้วพอจะเดือนสามคอยไว้เลยเข้าเดือนสี่เสียงจากจันแมงอีได้เวลาหำห้องดังกองสนั่นไพร กะป้อมปีนต้นไม้กินจากจันแมงอีมดแดงมีอาหารกะไข่เต็มห้างไว้แล้วคนเฮาถือเอาไม้ซอแสวงออกหาแย่แม่ผู้ถือไม้สาวทั้งพร้อมกะตาสายลูกพระได้คู่น้ำพร้อมแลนน้ำหลังเดือนที่ยัง เป็นเมษากะแม่นเดือนสงน้ำและยามสงกรานต์ถึงแล้วฤดูกาลป่าไม้ จัดเป็นเทศกาลใหญ่พฤษภายังอยู่หน้าฝนป่าสิลวงลง แล้วป่าห้องตรงทางที่ใต้เสียงแน่แม่นปัดจิมชิมล่างทางฝนมา แม่นฝนสิดีบ่หมอเคยดูไทยไว้เป็นหมอโหราศาสตร์สามารถรู้รอบเรื่องฝนป่าสิจังใด มีตุนาเริ่มได้กาวานลงดินฝนดินลง เป็นตอนเฉพาะยามโตกาจึงเวลาเดือแล้วฝนบ่มา แรงเป็นบอนโอ้ย นากาตกก่อนแดงคือไปอยู่ทงกวงความห่อนเร่งบ่เศร้าเห็นกายามมือเศร้าถือกหมอกไปพื้น ยืนประทังชีวิตบ่เหี่ยวเฉาใบกาตอนสายมาเจอลมแรงแสงอุทัย ก็เริ่มเฮง กาว่าทนเก่งๆคันแม่นกาปากไรคือสีห้องขึ้นใส่ฝน สาธุถอนเดี๋ยวนี้หากและต้นแห่งเหี่ยวบ่เหลือหลอขอให้ฝนสงสารซอยโปรยลงพื้นยินเบิ่งคือโตขาขึ้นผู้เมิดปัญญา คอยท่าอยู่แรงแรง สั่งมาคือกาแหลงค่อยสู่กะบ่มาเดือนสี่บอกให้ทาก็เลยฮอดเมษาเดือนหกมา ว่าเสียนขันขอพอทางก็เลยแล้วเหลือแห้งแพงปานแก้วเป็นอย่างลืม ซึ่งความเก่าเด้ นอนกเขาเปิดเขากองมองเอิ่นสังปาชีวิตเอ๋ยสั่งมาคือต้นกาที่แห่งเหี่ยวค่อยผลดนปานใดนอชีวิตสิพบความสดชื่นหรือหากยืนยาสู่เป็นกรรมแต่ชาติก่อนตอนนั้นตัวเพิ่นไว้ ถึงมือกะบ่เอาป้าเอ๋ยป้าอีเลือเถือเท่าป้าเงาระงมผล สิให้คน เศร้าคิดเหตุจังใดสิเศร้าใดกาใบแดงคอยถ่าคอยฝนมาคือจังน้องคอยพี่ พอปานว่าสิทธิคอยแต่กามานิเจ้าภายหน้าจะโคกันละนอนขึ้นปัญญาเกนาคอยกันมา บ่ได้ กลิ่น และความหวังพังตลอดสิ้น โอ้ยคือเขา ถ้าแต่คน คน